ก็มีคำยืนยันอย่างชัดเจนพอสมควรเลยนะคะ จากประธานาธิบดียูเครนนะคะ
ครับ
โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ว่าจะไม่เข้าร่วมกับนาโต้นะคะ
อืม
ด้วยคำยืนยันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแก่นสำคัญเลยที่รัสเซียเนี่ยอย่างที่คุณหมูบอกไปว่าเป็นจุดสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดการยุติ
ครับ
การปฏิบัติการทางทหารเลยทีเดียวนะคะ ถือเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญด้วยของรัสเซีย และขณะเดียวกันก็เริ่มมีสัญญาณว่าผู้นำทั้งสองประเทศนั้นอาจจะทำการเจรจากันโดยตรงเพื่อยุติความขัดแย้งค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานอ้างคำกล่าวของนายมิคาโลโปโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนค่ะว่าผู้นำของยูเครนอาจจัดการเจรจาโดยตรงกับประธานาธิบดีโวโลดิวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในอีกไม่กี่วัน พร้อมบอกว่าหนทางเดียวที่จะยุติสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงได้ณขณะนี้ก็คือการเจรจาโดยตรงระหว่างประธานาธิบดีทั้งสองประเทศนั่นเองก็คือระหว่างวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียและก็โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนะคะ โดยทางฝากฝั่งของประเทศยูเครนกำลังเตรียมเอกสารที่จะมีการลงนามของผู้นำทั้งสองในการประชุมดังกล่าวนี้ด้วยและทางยูเครนมีความหวังสูงสุดว่าจะเกิดการบรรลุข้อตกลงการหยุดยิงได้ในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้สำหรับการเจรจาสันติภาพระหว่างคณะผู้แทนยูเครนและรัสเซีย ดำเนินการต่อไปนะคะเป็นวันที่สามหลังจากที่การเจรจาสองวันก่อนหน้านี้ไม่ได้ข้อสรุปใดๆ ซึ่งเมื่อวานนี้ประธานาธิบดียูเครนยังได้กล่าวถ้อยแถลงต่อสภาคองเกรสสหรัฐ โดยเรียกร้องให้จัดหาอาวุธช่วยยูเครนเพิ่มเติมเพื่อให้ยูเครนสามารถต่อสู้กับการโจมตีทางอากาศของรัสเซียได้ เนื่องจากรัสเซียเปลี่ยนน่านฟ้ายูเครนเป็นเขตอันตราย เขาจึงต้องการการปกป้องน่านฟ้าของยูเครนเอาไว้ พร้อมขอให้สหรัฐคว่ำบาตรสมาชิกรัฐสภาของรัสเซียและระงับการนำเข้าสินค้ารัสเซียโดยระบุว่าสันติภาพมีความสำคัญมากกว่ารายได้ การเรียกร้องของยูเครนสร้างความวิตกให้แก่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐรวมถึงสมาชิกสภาคองเกรสค่ะซึ่งยังคงเป็นห่วงว่าการกำหนดเขตห้ามบินจะทำให้สหรัฐเกิดความขัดแย้งกับรัสเซีย คำกล่าวต่อสภาคองเกรสสหรัฐของผู้นำยูเครนมีขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่เขาเรียกร้องให้รัฐสภาแคนาดาคว่ำบาตรรัสเซียให้หนักขึ้น รวมถึงประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครนด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสหรัฐได้ลงนามในกฎหมายช่วยเหลือฉุกเฉินต่อยูเครนด้วยมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สี่แสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อีกทั้งยังคาดว่าโจไบเดนนั้นจะประกาศเพิ่มเงินอีก แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เพื่อให้ความช่วยเหลือยูเครนในด้านความมั่นคง อย่างไรก็ตามวุฒิสภาสหรัฐมีมติเป็นเอกฉันท์ ประณามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียค่ะ ซึ่งประธานาธิบดียูเครนเองก็ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วด้วยนะคะว่ายูเครนนั้นจะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของ นาโตโดยระบุว่ายูเครนนั้นไม่ได้ต้องเป็นสมาชิกนาโตแล้วแม้ว่าประตูจะเปิดอยู่ แต่ยูเครนก็ไม่สามารถเข้าร่วมซึ่งเป็นความจริงที่จะต้องยอมรับ ทั้งนี้การไม่เข้าร่วมนาโตจะมีสถานะเป็นกลางของยูเครนเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของรัสเซียในการทำข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครนนั่นเองค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ